สวัสดีครับนี่คือเสียงของเด็กวัด
อะไรนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ป๊าป๊าพาน้องรันรัน มาขายของอีกแล้วนะฮะเพื่อนๆนี่ฮะนี่ร้านของเราอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา กี่โมงนะแม่ กี่โมงตอนเนี้ย สิบโมงยี่สิบนะฮะเพื่อนๆนี่ คนเป็นแม่ค้าก็กำลังจะ วางของเพื่อเตรียมตัวขายนะครับเพื่อนๆนี่ตอนนี้ป๊าป๊าอยู่ที่ร้านนิกนะฮะเพื่อนๆนี่ เฮ้ย เอ้นี่ครับแม่แม่ค้าก็ จะรอขายอย่างเดียวนะเพื่อน แม่ค้าเขาจะไม่เปิดร้านนะเขาจะไม่วางของเขาจะรอขายอย่างเดียวนะเพื่อนนี่ อันนี้ก็คนใช้ของน้องรันรันนะเพื่อนแม่บ้าน ก็จะเตรียมตัวให้คุณหนูนะฮะเพื่อนๆนี่ ตอนนี้ แม่ค้าหลายๆท่านก็มาทยอยกันมาแล้วนะเพื่อนๆนี่ นี่เป็นการมาขายของครั้งที่สองนะฮะเพื่อนๆนี่นี่ป้าก็ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดู มีคนเรียกเพื่อนๆมีคนเรียกนี่
ไปไป ไปไหนไปเล่นตรงนี้กันไหม
อะไรนะ
ไปเรื่องของเล่นไหม
จะพาเพื่อนไปเล่นอะไรเหรอ
ตรงนู้น
โอเคนี่น้องรันรันจะรีวิวของเล่นที่นี่ให้ดูเพื่อน เรายัง เรายังตั้งร้านไม่เสร็จเลยนี่มีคุณน้า มีคุณน้ามาซื้อแล้วนะเพื่อนๆ โอ้โหนี่เรายังตั้งร้านไม่เสร็จจริงๆนะเพื่อนนี่เห็นไหมเห็นไหม นี่นะฮะ มีคุณ มีลูกค้าแล้วนะเพื่อนๆนี่ วันนี้เราขาย ขายแว่นแว่นตาเหรอ โอเคเราขายแว่นตาออกแล้วเพื่อนๆนี่
Nice.
นี่ฮะเพื่อนๆไฮไลท์ของร้านนิกเลยนะเพื่อนอันนี้มันเป็น แบบว่า playground เพื่อนๆมันเป็นเรือนะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวน้องรันเดี๋ยวน้องรันจะ ขึ้นไปแล้วก็ ไปสไลเดอร์อันนี้เพื่อนนี่มันเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยเพื่อนๆนี่ อ่ะขึ้นไปเลย น้องรันเปลี่ยนใจมาขึ้นบันไดนี้แทนนะเพื่อนๆนู่น อ่ะแล้วก็ไป ไปสไลเดอร์เลยบีเร็ว ไปสไลเดอร์โชว์เพื่อนๆหน่อย นะฮะไปแล้วครับเพื่อน
Okay.
นี่นะฮะใครอยู่ห่างดงก็ เชิญมาที่ร้านนิกได้นะสนุกมาก อ่ะน้องรัน ไปดิ
ตรงนี้มันมัน มันแบบเปียก
เปลี่ยนไปแล้วยังไงอ่ะ ไปดิ ตอนนี้นางไม่ยอมไปนะเพื่อนๆนู่นเพื่อนเดินไปนู่นละอ้าว
กลัวกลัวกลัว
อ้าวไปดิไปดิ
แต่ว่ากลัวกลัว
ไม่ต้องกลัว
รู้แล้ว
ป๊าป้าอยู่ข้างล่างไง
ป้าไปรู้แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวมีจะลงก่อน
เอ้า
แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวมีจะขึ้นทางใหม่
อ๋อขึ้นทางใหม่โอเคโอเคนี่ครับเพื่อนๆนี่เรามีทรายนี่ครับเพื่อนๆก็จะมาเล่นทรายมีชิงช้ามีนู่นมีนี่นะเพื่อนๆนี่
ตายตาย เดี๋ยวแม่ตี
นี่นะนี่ก็เป็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่ ตรงนี้ก็มีร้านเยอะแยะไปหมดเลยนี่ฮะน้องอรันก็กำลัง นี่อยู่ในซุ้ม ซุ้มอะไรบางอย่างเหมือนซุ้มอินเดียแดงใช่ไหมนี่แล้วก็เล่นไฟข้างในได้ อืมอืมอืม ตกลงน้องอรันยังไม่เดินนะครับเพื่อนๆ เขาบอกเขากลัวเดี๋ยวเขาจะมาขึ้นทางนี้แทนนะเพื่อน อ่ะ เดี๋ยวเธอจะขึ้นทางนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ฮะ ว่าเธอไม่กล้าไปทางนั้นเหรอ น้องอรัน จะขึ้นทางนี้แทนนะเพื่อนเราค้นพบ วิธีขึ้นวิธีใหม่เพื่อนๆนี่ อันนี้ป๊าป๊าว่ามันน่ากลัวกว่าอันโน้นอีกนะเนี่ย แต่เขาบอกว่าเขาจะขึ้นอันนี้ อ่ะป๊าป๊าไม่ขึ้นนะป๊าป๊าจะรอถ่ายอยู่ข้างล่าง โอเคเอาละเพื่อน และแล้วนางก็ไปไม่สำเร็จย้อนกลับมาทางเดิมเพื่อนๆนี่เห็นไหม นี่ไงเห็นไหม ทำสำเร็จแล้วเห็นไหม ยากไหม นี่ครับเพื่อนโอ้โหในขณะที่น้องรันทำสำเร็จนั้น เราก็ค้นพบว่า เพื่อนคนนี้ advance กว่าอ๋อคนนี้พี่แล้วเพื่อนๆพี่จะต้องเป็นฝรั่งจากประเทศ อิสราเอลแน่นอน อันนี้ป๊าป๊ามัวนะอ่ะโอเคหวียอดเยี่ยมโอ้โหเก่งอ่ะ นี่คือการเอาชนะใจใช่ไหม จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วมาเลย เนี่ยเพื่อนๆป๊าป๊าระหว่างที่รอน้องรันรันนี่ก็ ความในใจของป๊าป๊าเลยเพื่อนๆเห็นเห็นเพื่อนไหมนี่
ทำไมเปลี่ยนไปเยอะมาก
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในนี้เป็นฝรั่งเพื่อนๆ เพราะป๊าป๊าพูดภาษาอังกฤษโคตรเก่งเลยเพื่อนๆนี่ป๊าป๊าก็เลยแบบเหงื่อแตกเล็กน้อย เอาละเพื่อนๆเนี่ยเราเราไปจะถึงแล้วนี่
ถ่ายตรงนี้ได้ไหม
โอ้โหโอเคครับน้องรันรันจะขอถ่ายมุมนี้อ่ะ อ่ะถ่ายมุมนี้อ่ะโอ้โหนี่ฮะจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ไม่มีการ ตัดใดๆทั้งสิ้น โอ้โห ไปสำเร็จแล้วเย่ นะฮะนางก็ เดินทางสู่อุโมงค์แห่งความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆโห ป้านึกว่าจะไม่ได้ถ่ายซะแล้ว เดี๋ยวน้องรันรันจะลงมาจาก อุโมงค์แบบไฮไลท์ของที่นี่นะเพื่อนๆสูงปิดโอเคเดี๋ยวเราจะมารอถ่ายที่รูนี้เลย
น่ากลัว
เรา เราได้ยินเสียงนะครับเพื่อนๆลงมาดิ
ได้ยินเสียงเหมือนกัน
เดิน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 ครับ มาดิมาดิ ป๊าป๊ารอออกอุโมงค์ โอ้จะกี้ทำไมเนี่ย เป็นไง ไหนไหน ไหนป้าป้าขอสัมภาษณ์หน่อยเบบี เดี๋ยวป้าป้าขอสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อน
พระทำไม
เป็นไงพอพอพอเอาชนะอันเมื่อกี้ได้แล้วเป็นไงบ้าง
สนุก
สนุกมากใช่ไหม โอเคโอเคเนี่ยเพื่อน หลังจากที่เราเอาชนะความกลัวได้แล้วก็ประสบความสำเร็จนี่
เจ็บ
อืม นี่นะเพื่อนๆ แม่ค้าเล่นจนเบื่อแล้วก็มานั่งเฝ้าร้านนะเพื่อนๆนี่ รอคอย เมื่อไหร่จะมีใครมาเดินผ่านร้านเราสักคนนะนี่ เพื่อนน้องรันรันอยากได้ถุงคลุมของร้านนี้นะฮะเพื่อนๆนี่ นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้องรันรันจะไปขายให้ได้ตังค์ยี่สิบห้าบาทมาซื้อนะวันนี้นี่ร้านอยู่ตรงนี้นี่ อ่ะ เป็นภาเป็นภารกิจนะยี่สิบห้าบาทโอเคป่ะ ต้องต้องขายเองนะ นี่นะฮะเพื่อนๆน้องรันไปซื้อมาจากร้านนู้นนะวันนี้ร้านของคุณน้าเสื้อสีเหลืองยี่สิบบาทนี่ป้าป้ามีไอเดียเพื่อน เราซื้อมายี่สิบบาทเราเอาไปขายสามสิบดีไหม ไม่ดีเนาะเพื่อนไม่ดีอืม นี่นะฮะเพื่อนๆ ตอนนี้น้องรันรันก็มา ชมสินค้าร้าน อื่นๆกันนะ เบบี เราเรามาขายของไม่ใช่เหรอลูก ตอนนี้เราซื้อ เราซื้อมากกว่าขายแล้วนะเนี่ย นี่เพื่อนๆโอ้ย นี่ครับเพื่อนๆร้านก็ยาวไปถึงนู่นเลยนะเพื่อนๆ อืมโอ้ขายดีขายดี
สีสูงสูง
นี่นะเพื่อนๆน้องรันรันจะไปซื้อถุงจุ่มแล้วอ่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งถุงนะ จ่ายตังค์พี่เร็วโอเค อ่ะ เลือกเลยบีเลือก
อันนี้พี่ไม่รู้จะเป็นอะไร
เออเอานี่เหรอ เลือกแค่นี้นะลูกไม่เปิดไม่ ดูบรรยากาศดีไซน์อะไรเลยเหรอ เอานั้นนะ
อันนี้มีหลาย
นี่มีหลายถุงจริง เอานั้นนะตกลงอ่ะโอเค อ่ะ ถุงจุ่ม เอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิไหนเปิดเพิ่งใจร้อนที่ถ่ายอยู่อ่ะ มันคือ ขนมหนึ่งอัน อะไรอีก ของในถุงหมดยัง อะไรอ่ะจุ่มในจุ่ม เปิดดิ เปิดเปิดเร็ว มีถุงจุ่มในถุงจุ่มอีกทีอ่ะเปิดเร็ว มันคืออะไร
แห่แม่ขนมอีกแล้ว
ขนม อ๋อมีช็อกโกแลต เป็นไงเป็นไง มีอะไรอีก
แห่แม่
อะไรอีก
จบ
ลูกว้าวหน่อยดิว้าวว้าวอย่างนี้หน่อยดิ
อะไรอีกเนี่ย
นี่อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ไม่ต้องจุ่มเพราะว่าแปะให้ดูเลย มันคือ อะไรนะ
บาร์บี้
ปะ ออบิท ออบิทเป็นลายๆเหรอ นี่ครับเพื่อนๆนี่ อันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องจุ่มเลย นี่ฮะเพื่อนถุงจุ่ม นี่นะครับเพื่อนๆนี่ ทางเข้าจากหน้าร้านเข้ามาจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆป๊าป๊าถ่ายบรรยากาศของร้านให้ดูนะครับเพื่อนกิจกรรมขายของของน้องๆแบบนี้จัดปีละหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆติดตามได้ใน เพจของทางร้านนะครับเพื่อนๆนี่ ร้านก็เป็นแบบร้านอาหารนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีเพลย์กราวด์ให้น้องๆเล่นอย่างนี้นะฮะ นี่ ตอนนี้ก็แม่ค้าแบบ รอลูกค้านานจัดเลยฮะแล้วมานอน พักผ่อนบนเทมเบอรีนนะฮะนี่ อ้าว
อาดูนี่สิเพื่อนเพื่อน
ไปดูนู่นสิเพื่อนๆนะน้องรันบอก
เดี๋ยวตอนนี้เพื่อนเราพาไปดูว่าเขาขายอะไร
เอาละฮะเพื่อนๆน้องอรัน น้องอรันจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศ ภายใน งานขายของวันนี้ครับเพื่อนๆนี่แล้วก็มี ตรงนี้
ปู
เอ้น้องปูนี่คุ้นๆเนาะ
น้องปู
ไปทางไหนต่อ
น้องปูของดี
อ่ะ เข้าไปเลย มันเหมือนเฉยๆนี่ฮะเพื่อนๆนี่ ที่ข้างในนี่อากาศดีมาก แต่ละร้านนะเพื่อนๆนี่ โอ้โห โซนนี้
ตรงนู้น
ตรงนู้นอีกเหรอ นี่นะฮะเพื่อนๆนี่ วันปีนี้คนน้อยนะเพื่อนๆอุ้ยร้านนี้เป็นเครื่องเขียน เครื่องเขียนล้วนๆ ไป ไหนเราไปดูโซนต่อไปบีบี อ่า อ่าเนี่ยมันนี่มันก็วนที่เดิมดิ อะไรจ๊ะ
เราเราเราขายอะไรไปอย่างหนึ่งเปล่า
คืออะไรเหรอ
คือเราต้องหาที่สูง
แล้ว
แต่ว่ารู้ว่าเราตำแหน่งไหนดี
อยากอยากเข้าที่ฝูงเหรอ นี่ครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งเพื่อนๆนี่ เรามีหลายโซนนะ โอ้โหร้านนี้ขาย ร้านนี้ขายจักรยานเลยเหรอเนี่ย นี่ นี่คือของโปรดแป้งหอมป่ะไปต่อ นี่นะเพื่อนๆแล้วก็มี
ขาบุญ
เฮ้ย ใช่จริงๆด้วยน้องคาบูน นี่นะครับเพื่อนๆ โอ้โห อันนี้ร้านที่ลูกไปเหมามาเมื่อกี้ใช่ไหม พอแล้วลูกเหมามาเยอะแล้ว <laughs> นี่นะฮะเพื่อนๆ มีแต่ของเล่นเต็มไปหมด นี่ร้านนี้นางรันก็เหมามาสองอันเมื่อกี้ อ่ะโซนต่อไป นี่นะเพื่อนๆ เรามี โซน outdoor โซน หลายโซนมากครับเพื่อนๆ แล้วก็วนมาตุ๊ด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 จนมาเจอร้านเราตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ อ้าวหายไปไหนแล้ว นี่มันวาร์ปเรื่องยังไงเนี่ย โอ้ไปอยู่นู่นแล้ว นี่นะครับเพื่อนๆบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆวันเวลาผ่านไป ไม่ว่าสินค้าคุณจะขายดีแค่ไหน เจ๊ก็จะ เผือกกิ้ง นั่น นี่มัน อันนี้มันหมูเด้งนี่หว่า
แม่ไม่ให้ซื้อน้องปลาน่ารัก
เอา หมูเด้ง
แม่ไม่ให้ซื้อน้องปลาน่ารัก
ไหนดูหมูเด้งก่อนดูหมูเด้งดิ
แม่ไม่ให้ซื้อน้องปลาน่ารัก
อะไรคือน้องปลาน่ารัก
เราหนูนะมันน่ารักหนูจะซื้อปลา
หรอ ครับเพื่อนๆตอนนี้มีการแสดงมายากลด้วยนะเพื่อนๆนี่ นี่ป๊าป๊าจะพาไปดูในการแสดงนะครับ ก็มองหาว่าน้องรันรันไปอยู่ที่ไหนเพื่อนๆนี่อยู่นี่โอ้โห อยู่วิว วี ไอ พี ซะด้วย
ทำไมป้าไม่เอาน้องกาบุญมาให้
อืมนี่นะเพื่อนๆรันรันกับที่นั่ง วี ไอ พี ของนางเดี๋ยวไปพาไปดูเขาอยู่ตรงนี้โอ้โหไฮโซ มากับตุ๊กตาในดวงใจของเขา ช่างฟินจริงๆนี่ฮะเพื่อนๆหลังจากที่มายากลจบลงนี่ครับพี่โจ๊กเกอร์ทำลูกโป่งแจกเด็กๆด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ น้องรันรันก็เลยมารอเอาเลย เพื่อนๆคิดว่าลูกที่พี่โจ๊กเกอร์กำลังทำคือลูกอะไร คุ้นๆนะเนี่ย โอ้ยคาถาหัวจ้อยไหนดูดิดูดิ ขอดูหน่อย แหม ถูกใจซะด้วยนี่เขาชอบเขาชอบอะไรนะรูปอย่างเงี้ย แหมมันเจ๋งจริงๆเลยเพื่อน ตอนนี้ก็เด็กๆกิจกรรมสุดท้ายของงานแล้วนะครับเพื่อนๆน้องๆก็จะต่อแถวตีกับตีเจ้าตัว snowball ตัวนั้นนะครับเพื่อนๆ เขาเรียกว่าพินต้านะครับ พินต้าคือเอาไม้ตีให้มันระเบิดเลยแล้วข้างในมีขนม ซ่อนอยู่นะเพื่อนๆนี่ น้องรันก็จะถึงคิวน้องรันรันแล้ว เอาละครับเพื่อนๆน้องรันจะไฟแล้ว อือไม่แตก ทำไมน้องรันรัน เอาไปแล้ว ไปแตกแล้วนะเพื่อน โอ้โหโหเพื่อน ขนมขนม ไปเก็บอีกดิไปเก็บอีกดินั่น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 น่ะไปเก็บดิไปเก็บไปเก็บเร็ว โอ้ชักช้าเนี่ยเธออ่ะ
ไม่ทันเลย
เออ ตัวก็ใหญ่อ่ะ
นี่นี่ลูกมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้วไปแล้ว
เอาเก็บเก็บเก็บ
เก็บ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 เออเอาเก็บ
นี่นี่ไปยืนรอเลยไปยืนรอเลยนั่นมาแล้วมาแล้วเก็บเลยเก็บเร็ว ปิโป้ปิโป้
โอ้พี่โก้นี่นี่ข้างหลัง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 
นู่นนู่นนู่นอันนี้นี่นี่ อาบีเอามาใส่ที่ป๊าป๊านี่มา เอาเอาไปใหม่ไปใหม่เอาโอ้ น้องลันลันโอ๊ยเอาพอพอวิ่งไปนู่นขนมมานี่ เอา เอา เอานี่มัน เด็กจะฆ่ากันไหมเนี่ย โอ้โห นี่นะเพื่อนๆผลงานน้องรันรันนะตอนแรกหมอป้านึกว่าจะแป๊กซะแล้ว นี่นะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะนี่ได้เยอะ นี่
ได้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย